กติกาในรอบล่าแสนนี้จะมีเวลาให้ สี่สิบห้า วินาที ในการตอบคำไขปริศนา สาม คำ ตอบถูกกี่คำ จะได้ตัวอักษรเพิ่มตามจำนวนคำที่ตอบได้ โดยแต่ละคำจะมีมูลค่าคำละ ห้าพัน บาท ที่สำคัญคำไขปริศนาทั้ง สาม คำนี้ จะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคำปริศนาเงินแสนของเรา หากคุณไขคำปริศนาเงินแสนของเราได้ รับไปเลยเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งแสน บาท
และรอบนี้นะครับน้องแกรนน้องแป้งโกเข้าสู่รอบล่าแสน
เอาจริงๆก็เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่ผมแอบเชียร์ทีมกอไก่นะครับ
ทำไมต้องแอบเชียร์ล่ะ
อยากจะให้ อยากจะให้เข้ารอบครับ อยากให้อยู่ด้วยกันนานๆ
ไม่ซักเสื้อแล้วนะคะ ไม่คืนเสื้อคอสตูมด้วย
ไม่คืนเสื้อเท่าไหร่เก็บใส่กระเป๋าด้วยครับ
ครับผม
โอ้โหพี่เอากลับบ้านด้วยเฮ้ย
ครับผม
แต่เข้าสู่เกมนี้ครับเงินแสนเนี่ยอาจจะเป็นของคุณหรือเปล่าไม่รู้นะฮะขึ้นอยู่กับความสามารถคุณสองคนต้องร่วมมือกันแต่ว่าวันนี้ครับเราสองคนยอมรับครับว่าเราแพ้ความขาว
ครับ
เราจะให้คุณดูคำปริศนาเงินแสนก่อนเลย
อืม
พร้อมไหมฮะ
ฮะ
ถ้าพร้อมเชิญครับ
โอ้โห
ตอบถูกคำนี้นำหนึ่งแสนกลับบ้านได้เลยนะครับ
ก่อนถึงจุดนั้นครับฟังกติกาจากคุณอาร์ตก่อนครับ
ด่านแรกครับทั้งคุณแกรนนะฮะแล้วก็คุณแป้งโกะนะฮะต้องผ่านไปนั่นคือ สี่สิบห้า วินาทีกับการไขคำปริศนาทั้งหมด สามคำ
อืม
นะครับสามคำนี้จะมีความเกี่ยวข้องกับคำปริศนาเงินแสนเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือคำละ ห้าพัน บาทครับ
อืม
ก็ต้องจัดลำดับความสำคัญดีๆนะครับทุกคำมีความเกี่ยวข้องกับคำไขปริศนาเงินแสนพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
ไปลุยกัน ผมขอคำไขปริศนาเงินแสนคำที่หนึ่งครับ อักษรมาครับ
ปรึกษากันได้นะครับช่วยกันได้นะครับ มั่นใจกดตอบได้เลยครับ
ได้ เกะอะไรวะอ้าวอ้าวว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 ้าว
กดแล้วนะครับตอบว่า
เจ็บไข้ได้ป่วยค่ะ
มาดูกันนะครับว่าจะสามารถไขคำนี้ได้หรือเปล่านะครับเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นคำตอบที่
ได้ไปหนึ่งคำครับรับเงินสะสมไป ห้าพัน บาท
ตอนนี้เหลืออีกสองคำกับอีกสามสิบวินาทีครับ
ก็ถือว่าเวลาเยอะพอสมควร
ใช่ฮะ
ถ้าสองคำคำละสิบห้าวิก็สบายเลย
ฮะ
พร้อมนะครับ
ค่ะ
สู้กันต่อไปครับผมขอคำไขปริศนาเงินแสนคำที่สองครับ อักษรมาครับ
ซื้อละซื้อดื้อซื้อ ยาวมาก คำเมื่อกี้ว่าอะไรนะ เจ็บไข้ได้ป่วย ซื้อดื้อ ซื้อดื้อ
กดแล้ว
กดแล้วนะครับตอบว่า
ซื้อจากเภสัชกร
ซื้อ
อะไรจากเภสัชกรวะ
ซื้อ
ตอนแรกจะตอบซื้อยาแต่มัน
หมดเวลาครับ หมดเวลานะครับ
เภสัชกรอะ
ข้อนี้ถือว่าตอบไม่ได้นะครับคุณจะมีตัวอักษรที่ขึ้นอยู่หน้าจอเพียงเท่านี้นะฮะ ไม่เป็นไรครับยังเหลืออีกหนึ่งคำครับและตอนนี้นะฮะ เหลือเวลาในการเล่นคำสุดท้ายอีกสิบหกวินาที
ถือว่าเหลือเวลาเยอะนะฮะแล้วสามารถปล่อยให้เวลาสิบหกวินาทีนี้หมดได้นะครับแล้วตอบช่วงท้ายสั้นๆนะครับ
แต่ต้องระวังอย่าให้ตัวอักษรขึ้นครบนะครับ
ค่ะ
ถ้าขึ้นครบจะถือว่าคุณตอบคำนี้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ
โอเคฮะ
คำสุดท้ายครับสิบหกวินาที ผมขอคำไขปริศนาเงินแสนคำสุดท้ายครับ อักษรมาครับ
ปล่อยเวลาหมดได้นะครับ
โอ้ my god my god my god
สามารถตอบได้ช่วงท้ายสั้นๆนะครับ
ห้าม
ต้องตอบแล้วครับ
ห้าม
ห้ามกินตอนท้องว่างค่ะ
ห้าม อ่า
มาดูกันนะครับว่าคำนี้ทั้งสองท่านจะสามารถไขได้หรือเปล่านะครับห้ามกินตอนท้องว่าง เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
ยากัดกระเพาะ
มันต้องเป็นยา
ยาที่กัดกระเพาะด้วย
คำปริศนาเงินแสนสามคำนะฮะที่ไขมาได้เพียงแค่สองคำเท่านั้นคำแรกที่ไขได้คือคำว่าเจ็บไข้ได้ป่วย
เออ
คำที่สองครับมีอักษรขึ้นไม่ครบนะครับ
และคำสุดท้ายคือคำว่าห้ามกินตอนท้องว่าง
ตอนนี้ได้ไปสองคำคำละ ห้าพัน บาทมีเงินสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท
ครับ
เอาละใช้เวลาที่มีอยู่เล็กน้อยครับปรึกษากันครับว่าสามคำนี้คุณจะให้เขาเนี่ยนำพาไปหาคำปริศนาเงินแสนได้อย่างไรบ้าง
เชิญครับ
คือน้องมันก็ต้องเป็น ยา
มันต้องเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วย
ใช
เป็นยาเพราะซื้อจากเภสัชกร
่
ห้ามกินตอนท้องว่างส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาที่แบบกัดกระเพาะ
กัดกระเพาะ อย่างเช่น
พวกโกเฟนอะไรเงี้ย
อ่าใช่ อย่างเช่นยาพวกแบบว่า แก้ปวด แก้ปวดรุนแรงชนิดรุนแรงซิลิเบรก
อ่า ใช่ อะไรอย่างนี้เพราะว่าเราต้องกินหลังอาหาร
ครับ อืม
ค่ะ
เอาละครับ
เอาละ
ตอนนี้ฮะทั้งคุณแป้งโกะและคุณแกรนนะครับมีเงินอยู่ในมือ หนึ่งหมื่น บาทถึงเวลาที่จะเปลี่ยนให้เป็น หนึ่งแสน บาทครับ
โอ้
พร้อมไหมครับ
ย โอ้ย
เหมือนจะพร้อม
คุณทั้งสองคนต้องตอบภายในเวลา ยี่สิบ วินาที อย่าให้เวลาหมดอย่าให้สัญญาณดังขึ้นมานะครับถ้าเวลาหมดสัญญาณดัง เท่ากับหมดสิทธิ์ในการตอบเลยนะครับพร้อมไหมครับ ตั้งสติดีๆหายใจลึก ถ้าพร้อมแล้วผมขอ ยี่สิบ วินาทีครับ ขอคำปริศนาเงินแสนครับ ขออักษรตั้งต้นหนึ่งตัว คุณตอบได้สองคำเรามีอักษรตัวช่วยสองตัวอักษรครับ และยี่สิบวินาทีต่อไปนี้เป็นของคุณสองคนเพื่อไปล่าแสนเชิญครับ
ยาหลังอาหาร ยาหลังอาหารมีปะคะยาหลังอาหาร
ตอบมาก่อนครับ
ต้องต้องกินเลย เออ
กินทันกินมันมันมันมีแค่ตัวเดียวอะ
กินทันทีโอ๊ย
มีคำที่คุณพูดครับมีคำที่คุณ
มี
ไม่ใช่
พูด
คำที่คุณพูดอยู่ครับ
กิน
กิน
มีคำที่คุณพูดอยู่ครับ
กิน กินนะกินกินก่อน
หมดเวลาครับ
อะไรหลัง
มีคำที่คุณพูดอยู่แต่
มีคำที่คุณพูดแต่เป็นคำว่า
ยาหลังอาหาร
อ่า
อาหาร
ไปดูคำที่สองก่อนดีกว่าครับที่เขาตอบไม่ได้
ครับผม
อ๋อซื้อได้จากเภสัชกร
อ่าอ่าอ่า
เจ็บไข้ได้ป่วยซื้อได้จากเภสัชกรห้ามกินตอนท้องว่าง ตอบมาว่ายาหลังอาหารอันนี้ถูกต้องช่วงท้ายนะครับ
ฮะ
หาคำหน้าให้เจอ
รับประทานยาหลังอาหาร
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
ตอนที่น้องแกรนบอกว่ายาหลังอาหารแค่สามวินาทีแรกพี่กรี๊ดในใจแล้วอุ๊ยเสียอีกแล้วแสนหนึ่ง แต่ตอนนี้นะฮะต้องบอกก่อนว่าคำเนี่ยคือคำที่เราเนี่ยคุ้นเคยอยู่แล้วเวลาเราไปหาเภสัชกรก็จะหมุนนั่นนี่แล้วก็บอกว่ารับประทานหลังอาหารเขาจะไม่พูดคำว่าอย่าลืมกินยาหลังอาหารนะคะอะไรอย่างนี้
อ่
อ่า
การใช้คำว่ากินเนี่ยคือการพูดกันเองในบ้าน
า
เขาจะเขียน
อืม
ในซองยา
อืมอ่
ค่ะ
รับประทาน
า
นั่นให้เป็นแบบภาษา
ยาหลังอาหาร ใช่
สุภาพนิดนึง
ถูกต้อง
นะครับ เอาละไม่ต้องเสียใจครับวันนี้ หนึ่งแสนบาทไม่ได้แต่รับเงินจากทางรายการไป หนึ่งหมื่น บาท
ต้องบอกก่อนว่าทั้งสองคนนี้เก่งมากเลยครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยด้วยความกดดันทุกๆอย่างทำให้เชื่อมคำไม่ติดนะฮะน้องแกรนรู้สึกไงบ้างครับร่วมรายการฮะ
อืม คือเป็นเป็นอะไรที่ดีมากๆค่ะเพราะว่ามันทำให้เราตระหนักว่าความรู้รอบตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม
แป้งโกะครับเป็นยังไงบ้างคะ
นะคะ
สนุกมากแล้วก็ทำให้เรารู้สึกแบบเออบางทีเรื่องสะกดคำก็สำคัญเนาะเราชอบเหมือนแบบสะกดผิดผิดถูกถูกบ้างแต่สุดท้ายแบบเฮ้ย มันสำคัญจริงๆ
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับทางน้องแกรนแล้วก็น้องแป้งโกะนะครับขอบคุณนะคร
ถูก ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ับ
ขัอบคุณค่ะ
บ คุณผู้ชมครับความสุขแบบนี้ครับสามารถมาเจอกันได้ครับทุกวันเสาร์และก็วันอาทิตย์นะครับเราเป็นเวลาใหม่แล้วนะฮะรายการอักษรล่าแสนครับเจอกันได้ครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดเวลาบ่ายสองโมงนะฮะวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามแล้วไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ขอขอบคุณยำยำจัมโบ้รสหมูสับ เค เอฟ ซี ผลิตภัณฑ์ Rejoice เครื่องดื่มลิโพ เครื่องดื่ม Life by Sponsor เอสเซนโซไมโครกราวคอฟฟี่